The Healthcare Accreditation Institute, Public Organization, or HAI Thailand, was established according to the Royal Decree in 2009. The institute operates on the assessment and accreditation of healthcare organizations, including strengthening the standard for public healthcare service in Thailand.
เราเป็นองค์การมหาชนที่มีบทบาทหน้าที่ในการรับรองและก็พัฒนาคุณภาพให้กับสถานพยาบาล รวมถึงการพัฒนามาตรฐานค่ะสำหรับการพัฒนาโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลทั่วๆไป นอกจากนี้เรายังมีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์วิจัยรวบรวมข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในการพัฒนาระบบค่ะ แล้วก็มีการพัฒนากลไกนะคะในการขับเคลื่อนระบบบริการสุขภาพ ประสานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งในและก็ต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาและรับรองคุณภาพค่ะ และนอกจากนั้นเรายังมีหน้าที่เผยแพร่สื่อสารองค์ความรู้ ให้เกิดความรู้เผยแพร่ไปสู่บุคลากรสาธารณสุข และที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการจัดหลักสูตรฝึกอบรม ให้บุคลากรสาธารณสุขนั้นมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพค่ะ สถานพยาบาลมีระบบคุณภาพในระดับสากล ประชาชนปลอดภัยด้วยมาตรฐาน HA เราอยากจะให้ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยและสถานพยาบาลนั้น มีการพัฒนาคุณภาพในลักษณะที่ยกระดับแตะไปจนถึงผลลัพธ์ ภายใต้กระบวนการและวิธีที่มีมาตรฐานในระดับสากลค่ะ และนอกจากนั้นเราอยากจะให้หลากหลายส่วนสามารถใช้ผลของการรับรองของเรานั้น ไปเป็นประโยชน์ ที่จะแบ็กกลับมาให้คุณค่าและประโยชน์กับสถานพยาบาลและประชาชนเช่นเดียวกัน เราจึงมีทิศทางการทำงานของการสร้างความร่วมมือกับองค์กรทุกภาคส่วนเลยนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะให้เกิดความยั่งยืน ก็คือการสร้างศักยภาพของคน มีความรู้และเข้าใจ และสามารถใช้คุณภาพเป็นกลไกในการพัฒนาระบบค่ะ สามารถพัฒนาได้ในโรงพยาบาลของตัวเอง หรือใครที่มีความสนใจเป็นพิเศษ สามารถพัฒนาเป็นผู้เยี่ยมสำรวจ หรือ Quality Coach คนที่พัฒนาคุณภาพในพื้นที่กระจายอยู่ทั้งประเทศไทยค่ะ
HAI is committed to developing assessment and accreditation mechanisms for healthcare facilities to reach internationally acclaimed standards. This involves elevating the organizational development through certifications from ISQua EEA, which serve as recognized logos of healthcare quality.
สรพองค์กรเล็กๆแห่งนี้ค่ะ เป็นองค์กรที่มีชีวิต องค์กรที่เป็นมิตร และองค์กรที่ใครๆก็คิดถึง ก็คือเราอยากให้ชาวสรพเรามีชีวิตชีวาในการทำงาน เรียนรู้อยู่เสมอ และก็พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เราสามารถทำงานได้กับทุกภาคส่วนค่ะ รวมถึงกระบวนการเยี่ยมสำรวจของเรา เป็นกระบวนการเยี่ยมสำรวจที่เป็นกัลยาณมิตรค่ะ ถ้าเราอยากเห็นระบบบริการที่มีคุณภาพ และก็มีความปลอดภัย เราอยากให้ใครๆก็คิดถึงสรพค่ะ
Today, the HAI goes beyond healthcare assessment and certifying the quality of healthcare facilities, but also plays a role in promoting, developing mechanisms for collaboration, enhancing knowledge and innovation to uplifting quality of healthcare services. Our aim is to ensure that the healthcare service system is of high quality and reliable, meeting the globally recognized HA standards, and ultimately contributing to the well-being and good health of the Thai people.
เราอยากเคลื่อนนอกจากความปลอดภัยของผู้ป่วยแล้ว ต่อยอดไปที่ความปลอดภัยของบุคลากรในการทำงาน มากไปกว่านั้น นอกจากปลอดภัยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี และมีสุขภาวะค่ะ